JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ กระบวนการคิดค่ะ เรื่องอวกาศน่ารู้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอวกาศน่ารู้นะคะ เด็กๆ ครูมุกจะพาเด็กๆไปดูซิว่าในระบบสุริยะเนี่ย มีดาวอะไรอยู่ในระบบบ้าง เดี๋ยวเรามาดูดาวดวงแรกกันเลยค่ะ นี่เลยเขาเรียกว่าดวงอาทิตย์ เด็กๆพูดสิคะ ดวงอาทิตย์ พอดวงอาทิตย์แล้วต่อมา ดาวอะไรเอ่ย ดวงจิ๋วๆเล็กที่สุดเลยอยู่ใกล้พระอาทิตย์มาก ดาวดวงนี้เรียกว่า ดาวพุธนะคะ เด็กๆ ดาวพุธเขาจะมีขนาดเล็กที่สุดและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากๆเลยค่ะ ต่อมา ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดาวศุกร์ดาวพุธ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยค่ะ อยู่เป็นลำดับที่2นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอะไรคะที่เราอยู่กัน ต่อมาดาวดวงนี้ก็คือโลกนั่นเองค่ะเด็กๆ โลกก็จะไปประกอบไปด้วยนะคะ น้ำแล้วก็พื้นดินค่ะ นี่ค่ะ โลกก็จะใหญ่กว่าดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ แล้วก็อยู่เป็นอันดับที่3ค่ะ ต่อมาโลกแล้วก็ดาวอังคารนะคะ เด็กๆ ดาวอังคารจะอยู่ติดกับโลกเลยเห็นไหมคะ ดาวอังคารนะคะจะอยู่เป็นลำดับที่4ค่ะ ต่อมา ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆจะเป็นดาวที่มีดวงใหญ่เลยค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ รองลงมาจากพระอาทิตย์เลยรองลงมาจากดวงอาทิตย์เลยค่ะ ก็ดาวพฤหัสบดีก็จะใหญ่นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ใหญ่กว่าดาวพุธ ดาวศุกร์โลกแล้วก็ดาวอังคารอีกใช่ไหมคะเขาจะมีดวงที่ใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆต่อไปดาวพฤหัสบดีแล้วก็เป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์จะมีวงแหวนล้อมรอบนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ดาวเสาร์นี่เขาจะเด่นมากเลย เขาจะมีวงแหวนล้อมรอบ เราจะจำง่ายมากเลยนะคะ ดาวเสาร์ ต่อมา ดาวยูเรนัสค่ะ ดาวยูเรนัสก็ จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าดาวพุธเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ต่อมาสุดท้ายค่ะ ดาวเนปจูนนะคะ เด็กๆนี่ค่ะ ดาวเนปจูนจะอยู่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบอันนี้คืออะไรคะ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เด็กๆ ดวงอาทิตย์ต่อมาเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธเราจำง่ายๆเลยจะมีขนาดจิ๋วๆเล็กที่สุดในระบบสุริยะเลยนะคะ ดาวพุธแล้วก็ดาว ศุกร์นั่นเองค่ะ ดาวพุธดาวศุกร์ต่อมาอะไรคะ ต่อมาก็คือโลกใช่ไหมคะ โลกแล้วก็ดาวอะไรคะ ดาวอังคารโลกเราจะอยู่ติดกับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนะคะ ต่อมาดาวอะไรเอ่ยดวงโตๆดวงนี้ ดาวพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ต่อมา ดาวอะไรคะเด็กๆที่มีวงแหวนล้อมรอบ ดาวเสาร์ใช่ไหมคะ ต่อมาดาวอะไรคะ ดาวยูเรนัสนั่นเองค่ะ สุดท้ายคือดาวอะไรคะ สุดท้ายคือดาวเนปจูนนั่นเองค่ะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาคุณมุกจะมาสอนค่ะ ภาพนี้ก็คือ การเกิดสุริยุปราคานะคะเด็กๆ การเกิดสุริยุปราคานั้นจะเกิดในเวลากลางวันค่ะเด็กๆเรามาดูตำแหน่งสิการเกิดสุริยุปราคาจะเป็นยังไง ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือพระอาทิตย์ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ พระอาทิตย์ดวงโตเลย ต่อมาก็เป็นดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ นี่ดวงจันทร์จะได้รับแสงจากพระอาทิตย์ฝั่งเดียวนะคะ ต่อมาก็จะตกกระทบไปยังโลกค่ะ เห็นไหมคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าการเกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับระบบสุริยะไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานค่ะ หยิบใบงานกระบวนการคิดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดมาหน้าที่ 23 ค่ะ 23 มี 2 กับ 3 นะคะ เราจะมาทำใบงานเกี่ยวกับอวกาศน่ารู้ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบหรือยังเอ่ยหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆ หยิบแล้วใช่ไหมคะ หยิบแล้วเปิดมาหน้าที่ 23 นะคะ มี 2 กับ 3 ค่ะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะว่ากิจกรรมหน้าที่ 23 เนี่ยเขาจะให้เด็กๆทำอะไร เขาให้เด็กๆสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับยานพาหนะที่ใช้ในการสำรวจอวกาศ แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพในช่อง B ที่ต่างจากภาพในช่อง A จำนวน 5 จุด ข้างบนคือ A นะคะ ข้างล่างคือ B เขาให้เด็กๆเปรียบเทียบว่าภาพ A กับภาพ B เนี่ยต่างกันอย่างไร ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบ เด็กๆดูสิคะ ถ้าเราจะขึ้นไปบนอวกาศเนี่ย เราต้องใช้ยานพาหนะอะไรคะ เราต้องใช้อะไรเอ่ย เราต้องใช้จรวดขึ้นไปนั่นเองค่ะ นี่ในภาพก็จะเป็นยานพาหนะที่เขาเอาไว้ใช้เวลาไปอวกาศนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ภาพ A กับภาพ B เนี่ยเขามีจุดไหนที่ต่างกันบ้าง ใช่ไหมคะ เราลองมาดูซิ ภาพ A เนี่ย เปรียบเทียบก่อนเลยค่ะ นี่นักอวกาศเห็นไหมคะ มีเหมือนกันเลยทั้งภาพ A และภาพ B สิ่งที่ไม่เหมือนคืออะไร สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือภาพ B นักอวกาศเขาถือธงใช่ไหมคะ แต่ภาพ A เขาถือธงไหมคะ เด็กๆ เขาไม่ได้ถือธง แสดงว่าต่างกันแล้วให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบลงไปที่ภาพ B ค่ะ ตรงที่คน เขาถือธงค่ะ นักอวกาศเขาถือธงค่ะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ต่อไป เรามาดูซิว่า ยานอวกาศหรือว่าจรวดเนี่ยเขาต่างกันอย่างไรเด็กๆลองสังเกตสิคะ ภาพ A กับภาพ B เนี่ยยานอวกาศ หรือจรวดเนี่ยเขาต่างกันตรงไหนคะ ครูมุกเจอแล้วเห็นไหมคะว่า ภาพ A เนี่ยเขามีกี่อันคะที่ไว้ตั้งเนี่ย1 2 3ส่วนภาพ B มีกี่อันคะ1 2 มีแค่2อันเท่านั้นเองให้เด็กๆวงกลมตรงนี้ลงไปค่ะเพราะว่าขาตั้งยานหายไปนะคะตรงนี้ วงกลมลงไปเลยค่ะ วงกลมหรือยังคะ ถ้าวงกลมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มหาจุดต่อไปเลย เด่นชัดมากเลยค่ะจุดนี้เด็กๆภาพ A กับภาพ B เนี่ยภาพ B มีสุนัขอยู่บนอวกาศด้วยแต่ภาพ A มีไหมคะ ภาพ A ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราวงกลมเลยค่ะ วงกลมสุนัขตัวนี้เลยค่ะเพราะว่าเขาไม่เหมือนภาพ A นะคะแตกต่างจากภาพ A วงกลมสุนัขลงไปเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยครูมุกหาหน่อยค่ะว่าตรงไหนเอ่ย ที่ต่างจากภาพ A ตรงไหนคะ นี่ครูมุกเจอแล้วค่ะ นี่ในภาพ B นะคะมีนักอวกาศ2คนแต่ภาพ A มีแค่1คนใช่ไหมคะเห็นไหมคะเขาไม่มีเลยตำแหน่งนี้ไม่มีอยู่ในภาพ A นะคะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบนักอวกาศคนนี้ลงไปเลยค่ะ ต่อไป มาดูรถซิว่าเขาต่างกันตรงไหน เด็กๆลองสังเกตสิคะ ใครเจอแล้ววงกลมเลยนะคะใครยังไม่เจอเดี๋ยวสังเกตไปพร้อมๆกับครูมุกนะ เรามาดูรถกันค่ะภาพ A เขามีอะไรไม่รู้ค่ะตรงนี้อยู่ข้างบนอาจจะเป็นเสาสัญญาณก็ได้นะคะแต่ภาพ B มีไหมคะเด็กๆไม่มีเลยให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบตรงนี้ลงไปค่ะเพราะว่าภาพ A มีแต่ว่าภาพ B ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราลองมานับซิว่าครบ5จุดกันหรือยังเด็กๆช่วยครูมุกนับด้วยนะคะ1 2 3 4 5ครบ5จุดแล้วค่ะ ถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 24 นะคะ มี 2 กับ 4 ค่ะ เด็กๆ เปิดมาเลย เปิดหรือยังเอ่ย หน้านี้กิจกรรมวันนี้นะคะ เขาให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคา แล้วระบายสีที่ตำแหน่งการเกิดสุริยุปราคาให้ถูกต้อง เมื่อกี้ครูมุกก็สอนไปแล้วว่าสุริยุปราคาเนี่ยจะเกิดตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนคะ สุริยุปราคาจะเกิดในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆ โดยที่มีพระอาทิตย์อยู่เป็นลำดับแรกค่ะ จะมีพระอาทิตย์อยู่เป็นลำดับแรก ต่อมาจะเป็นพระอะไรคะ ต่อมาจะเป็นพระจันทร์ค่ะ แล้วสุดท้ายจะเป็นอะไรคะ จะเป็นโลกนั่นเอง เรามาดูภาพที่1กันเขาเรียงลำดับได้ถูกต้องหรือเปล่านะ เขาบอกว่าอันแรกคือพระอาทิตย์ ต่อไปคือโลก สุดท้ายคือพระจันทร์ ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะ ภาพนี้ไม่ใช่การเกิดสุริยุปราคานะคะ ต่อมาเรามาดูช่องที่2กันค่ะ เขาบอกว่าตำแหน่งแรกก็คือพระอาทิตย์ ต่อไปเป็นดวงจันทร์ และสุดท้ายเป็นโลก ช่องนี้เขาเรียงลำดับถูกไหมคะเด็กๆ เขาเรียงลำดับการเกิดสุริยุปราคาถูกไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตำแหน่งแรกก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะ ต่อมาก็คือดวงจันทร์ค่ะ เพราะว่าดวงจันทร์จะอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากกว่าโลกนะคะ แล้วสุดท้ายก็คืออะไรคะ ก็คือโลกนั่นเอง ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้ให้สวยงามเลยนะคะ ภาพนี้คือภาพที่ถูกต้องนะคะครูมุกจะไม่ได้พาเด็กๆทำนะคะ แต่ว่าจะวงกลมล้อมรอบไว้ให้ค่ะ เด็กๆไม่ต้องวงกลมก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ระบายสีช่องที่2ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับมาระบายสีหน้าอวกาศหน้านี้ด้วยนะคะ ระบายทั้งภาพ A และภาพ B เลยค่ะ ระบายสวยๆนะคะ เด็กๆ ถ้าระบายสีเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพแล้วส่งให้ครูมุกด้วยนะคะ ถ้าถ่ายภาพส่งมาจะเป็นการส่งการบ้านนะคะ เด็กๆ ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ